นิมนต์เจ้าคณะอำเภอบ้านสวนเจ้าคณะอำเภอบางนาวัดหัวสวนด้วยนะครับ นิมนต์ทั้งสองรูปนะครับที่จัดเรื่องนะครับที่จัดเรื่อง แล้วก็ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดโพทองทุกรูปนะครับผู้ช่วยเจ้าวาดวัดเมืองวัดปิตุลาด้วยครับและก็พระเถรานุเถระเพราะเมื่อวานนี้ไม่ได้เคยถ่ายบันทึกภาพหมู่ไว้เลยกับหลวงพ่อแดงนะครับนิมนต์ครับ
ครับสวัสด
แล้วก็เจ้าอาวาสด้วยครับเจ้าอาวาสใหม่คือผู้รักษาการเจ้าอาวาส
ีทุกท่านนะครับ วันนี้วัน
เวรุวันปีชานุกิจนิมนต์
ที่ 10 กรกฎาคม 2558 นะครับ
นอกนั้นพระผู้ใหญ่ยืนด้านหลังนะครับ
ที่เห็นอยู่นี้นะครับเป็น
ผู้ใหญ่ยืนด้านหลังเต็มที่แล้วที่เป็นผู้ใหญ่นะครับไม่ได้เป็นระดับเจ้าคณะตำบลระดับผู้ช่วยเจ้าอาวาสยืนทางด้านหลัง
ภาพที่ ฟังพระสวดอภิธรรมศพ ที่วัดเกาะแก้วเวฬุวันของ
ระดับ เจ้าอาวาสยืนด้านหลังนอกนั้นท่านเองนั่งด้านล่าง
การสิ้น อายุขัยของพระครู
เจ้าคณะอำเภอราชสารด้วยสิครับเจ้าของบ้านนิมนต์ด้วยครับ
นิเทศสารกิจนะครับ เจ้าวาดวัดเกาะแก้วเวฬุวันอำเภอราชสาร
แล้วก็ที่ปรึกษาสนามชัยเขตด้วยครับ
ตอนนี้
ที่ปรึกษาสนามชัยเขต
ทางเจ้าภาพที่เป็น
วัดหัว เนี่ยเจ้าของบ้านนะครับ
เจ้าภาพในค่ำคืนวันนี้นะครับพระเถรานุเถระก็ได้
ลืมเลยไม่ ชื่ออะไร อันนี้ถือว่าเจ้าของบ้านนะครับ
บันทึกภาพนะครับไว้เป็นที่ระลึก
เจ้าของพื้นที่ครับ
วันนี้ สวดพระอภิธรรมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะญาติโยมก็ได้ลงไป ทานอาหารกันอยู่ข้างล่าง
โอ้เจ้าจังหวัดปราจีนมาถึงก็ดีครับนิมนต์นะครับหลวงพ่อที่เป็นคุณวัดบางกระเปา
นะ ข้างล่างที่เป็นโต๊ะ ทานอาหาร
ท่านเจ้าคุณพระราชพุทธรัตนาก็มา
อันนี้เป็นการสวดมนต์
ท่านก็ยังบูชา
สวดพระอภิธรรมนะครับ
วันนี้
แล้วก็จะทำการ
อาจารย์ตรีด้วยครับอาตรีวโน
เก็บ บรรจุสรีระต่อไป
อาตรี ขอท่านสจสสกำนันผู้ใหญ่บ้านทั้งหมดเลยครับจะได้รู้ว่านี่คือความสามัคคีกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้อาวุโสถือแล้วทางไว้เพื่อเตรียมในการจัดทำหนังสือแจกจ่ายในวันออกเมรุอีกครั้งหนึ่งซึ่งเป็นธรรมเนียมปฏิบัตินะครับอย่างน้อยก็เป็นภาพประวัติศาสตร์ได้จดจานจารึกเป็นภาพได้บอกความหมายไว้ว่าในงานวันดังกล่าวนั้นอย่างน้อยทั้งหมดนี่คือประวัติศาสตร์คุณค่าหนึ่งนะครับทั้งนี้ก็ได้เมตตาบารมีของผู้วายชนหลวงพ่อแดงด้วยเมตตาธรรมของพระ คณาจารย์ฝ่ายของเรานั่งปีซ้ายขวาทั้งซ้ายขวาทั้งซ้ายขวาทั้งซ้าย
ครับ ภาพชุดนี้นะครับเป็นภาพของ
ปีข้าง
คณาจารย์ พระนักศึกษานะครับ พระนักเรียน จากวิทยาลัย พุทธโสธรนะครับ แล้วก็โรงเรียนปริยัติธรรมพุทธโสธร พร้อมคณาจารย์นะครับ ซึ่งเป็นเจ้าภาพในค่ำคืนวันนี้
จะมีการสวดพระอภิธรรมไปทั้งหมด9คืน บัดนี้เหลืออีก6 คืนนับจากวันพรุ่งนี้ด้วยว่าสวดมาแล้ว3 คืนคือเมื่อวานซืนเมื่อวานและวันนี้กำหนดการในที่ประชุมได้แจ้งให้ทราบว่า จะประกอบพิธีสวดพระอภิธรรมเป็นเวลา9 คืน นะบัดนี้เหลือเวลาอีก6 คืนจึงแจ้งให้บรรดาญาติโยมและพี่น้องได้รับทราบจริงอยู่ว่าการศพในบ้านเราจะนิยม3 คืนบ้าง5 คืนหรืออย่างมาก7 คืนแต่ด้วยว่าพระเดชพระคุณท่านพระครูนิเทศสารกิจเป็นพระมหาเถระผู้ใหญ่ทางหูบางตาดังนั้นอย่าเอาการแสดงถึงความเคารพและเอาบุญให้แก่ตัวถวายบุญให้แก่ผู้วายชนทำไมจึงกล่าวเช่นนี้เล่าหลวงพ่อแดงอยู่เฝ้ารักษาวัดของเรามาเป็นสิบสิบปี ไม่น้อยกว่า60 ถึง 70 ปีในพระเหลืองในชีวิตถึง86 ปีนับจากนี้เราก็หมั่นเพียรกันนะโยมนะอาตมาภาพที่กล้าพูดได้เพราะว่าไม่ใช่ลูกพระจึงประกาศใช้ได้นะว่าเอ๊ะทำไมจำเป็นต้องสั่งให้โยมมา ท่านเจ้าคุณอภิบาล ผู้ช่วยการนะเพิ่งจะเรียนจบนะครับ อาจจะข้ามนะพอเอ่ยชื่อว่าเจ้าคุณโห ทุกคน